ถ้าจิตแต่ละดวงเนี่ยมีสามอนุขณะใช่ไหมคะ ขณะแรกเนี่ย กำลังเกิดสาม ตั้งอยู่อีกเท่าไหร่คะ <laughs> ตั้งอยู่เก้า เห็นไหม เนี่ยในนี้ตั้งอยู่เก้า พอมาตรงถีติเกิดอีกสาม ตั้งอยู่อีก สิบสอง <laughs> ก็คืออย่างนี้ค่ะ ให้เราเข้าใจอย่างนี้นะว่าเกิดใหม่เรื่อยๆเลยมันซ้อนกันซ้อนกันซ้อนกัน ในจิตดวงเดียวเนี่ยมีรูปซ้อนกันซ้อนกันซ้อนกันอยู่ในนั้น จนกระทั่ง <laughs> จิตเกิดดับเกิดดับเกิดดับมีรูปซ้อนซ้อนเกิดซ้อนเกิดซ้อนยังตั้งอยู่ซ้อนซ้อนกันอยู่อย่างเงี้ยจนมาถึง ภวังค์ดวงที่สิบหก เห็นไหม ภวังค์ดวงที่สิบหกนี่เป็นภวังคุปัจเฉทะแล้วนะคะ ตัวนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวพอภวังคุปัจเฉทะดับลงเนี่ยก็จะมีมโนทวาราวชนะเกิด นะว่าโดยวิถีจิตนะแล้วก็จะมีชวนะอีกห้าขณะ เกิดตาม ที่เป็นตรุณะดรุณ แรกเกิดใช่ไหมคะเกิดใหม่ ทีนี้รูปเนี่ย มาถึงถ้าว่าโดยภวังค์ดวงที่สิบหกนี่นะคะ มาถึงตรงนี้ค่ะตรงอุปทขณะเนี่ยมีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดรูปกลาบแล้วนะ เยอะมากอันนี้มีบวกถ้าถ้าเกิดเนี่ยกำลังเกิดเนี่ยสาม นะเราต้องแยกออกนะกำลังเกิดสาม แล้วก็กำลังตั้งอยู่อย่างนี้นะ แล้วมาถึงตรงถีติ หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบเกิดใหม่สาม ก็กำลังตั้งอยู่ก็ว่ากันไปนะเราก็ลบออก พอมาถึงตรง ภังคขณะ ของภวังค์ดวงสุดท้ายเนี่ยนะดวงที่สิบหกเนี่ยนะ ทีนี้ ต้องเป็นลักษณะว่า เกิดใหม่ มีนะ กำลังตั้งมีนะ เดี๋ยวมันกำลังดับก็จะมีนะคะ แต่ว่า มาดูตรงนี้นะหมายเหตุรูปกลาปสามชนิด กำลังเกิดกำลังดับกำลังตั้งนับตั้งแต่อุปทขณะของปฏิสนธิจิตเป็นต้นไปจนถึงถีติขณะของภวังค์ดวงที่สิบหก เราค่อยๆคิดกันนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มัน มันจะนิดนิดนึงนะเราจะต้องรู้ว่ารูปเกิดตรงไหนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีจิตตชกลาปเกิดอีกนะคะอุตุชกลาปอาหารชกลาปอย่างเงี้ยนะ นี่นะอันนี้ตรงนี้ กรรมชกลาปคือรูปที่เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานกลุ่มของรูปที่กำลังเกิดขึ้นกำลังตั้งอยู่อ่ะมี กำลังเกิด กำลังตั้ง ตรงนี้นะคะกำลังเกิดกำลังตั้งมี กำลังดับยังไม่มี ยังไม่มีเลย เนี่ยกำลังตั้งกำลังเกิดกำลังตั้งตรงนี้มีเพราะว่าท่านบอกว่าตั้งแต่ปฏิสนธิจิตเป็นต้นไปจนถึงฐีติขณะของภวังค์ดวงที่สิบหกใช่ไหมคะก็คือดวงนี้นะตรงนี้นะ รูปกลาปกลุ่มรูปที่กำลังเกิดขึ้นกำลังตั้งมีกำลังดับยังไม่มี เพิ่มมาอีกเกิดขึ้นใหม่อีกสามพอขึ้นมาใหม่อีกสาม ร้อยห้าสิบสาม นะอันนี้คือในกลุ่มของรูปที่เกิดตั้งแต่แรก ถ้าว่าโดยเอาไปปนกับจิต มารวมกับจิตนะ จิตที่ ส่งมาเกิดตอนปฏิสนธิ คือกลุ่มนี้นะคะกลุ่มนี้นะตรงนี้นะ อุสันสองมาวิแปดรูปวิห้านี่นะ เอาแค่นี้นะคะ เพราะว่าเรากำลังจะพูดถึงว่าจิตเหล่านี้ สิบห้าดวงเจตสิกสามสิบห้านี้นะในปฏิสนธิการแล้วในประวัติการ ประวัติการต้องแยกออกแล้วนะ เพราะตะกี้เรานับได้เท่าไหร่นะประวัติการ เจ็ด แปด แปดห้ายี่สิบแปดใช่ไหม ยี่สิบแปดนี้เว้นทวิสิบใช่ไหมคะอาจารย์ ทวิสิบเอาออกอรูปวิบากห้าเอาออกไปขอโทษนะอรูปวิบากสี่มันไม่มีอยู่แล้วตรงนี้แต่ทวิสิบเนี่ยอยู่ใน นี้ กับอยู่ในนี้นี่นะกลุ่มทวิสิบเอาออก เหลือจิตเท่าไหร่ฮะ สิบแปด จิตสิบแปดดวงเท่านั้นใช่ไหม ที่มีรูป เกิดด้วย เข้าใจนะคะ จิตสิบแปดดวงเท่านั้น เราตรงนี้นะ เพราะว่าอันนี้เกิดมาแล้วแต่ตอนประวัติการเนี่ยรูปที่จะเกิดตามจิตเหล่านี้นี่ มีอะไรบ้างก็คือที่คุยกันนะคะ หลังจากเกิดมาแล้วเนี่ยรูปจะซ้อนกันซ้อนกันซ้อนกันอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าตั้งแต่ฐีติขณะของปฏิสนธิเนี่ย เป็นประวัติการแล้วใช่ไหมคะ อ่านี่ว่าเราว่าโดยขณะขณะ อนุขณะของจิตนะเพราะฉะนั้นถ้าจิตทั้งหมดสิบห้าดวงนี้ต้อง ต้องให้ดูว่าการเอาออกเอาออกเอาเออขอโทษนะสิบแปดดวงนี้ต้องเอาออกเอาออกเอาออกเอาอะไรออกเอาออกเพราะอะไรแล้วเหลือเท่าไหร่ แล้วที่เหลือนั้นอาจจะมีรูป ในประวัติการเกิดตามมา มีใครสงสัยตรงไหนอีกไหมฮะ เดี๋ยวอาจารย์ให้พักแป๊บหนึ่ง พอจะมองภาพกันออกไหมก็คือจริงๆแล้วเขียนเอาไว้ให้ ครั้งหนึ่งแล้วในสมุดมีนะคะ แต่ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้ก็คือว่าถ้า ปฏิสนธิ วิญญาณมีทั้งหมด ปฏิสนธิวิญญาณมีสิบเก้าเอามาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะเอามาไม่หมดเพราะว่าสี่เราต้องเอาออกก็คือ อันเนี้ยมาไม่ได้ ก็เหลือสิบห้าเข้าใจนะคะพอประวัติปั๊บประวัติ เราก็ต้องดูว่าถ้าสามสิบสองเอามาไม่หมดละ เข้าใจนะคะเอามาแค่สิบแปด สิบแปดนี้ก็คือทำให้ รูปเกิดในประวัติการนะ อย่างเงี้ยค่ะเนาะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่